ได้ขึ้นมาสเตอร์เลย
ตีหนึ่งฮะ ตีหนึ่งขวามือ
บ้านนี้
เฮ้ยผมเล่น เล่นนี่นั่นมันจะเล่นได้ปะเนี่ยลองดูดิ
พี่แบงค์บายอยู่กับผม
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้โหไม่มีปืนเลย
ที่เล่นไฟ ไฟเผาพี่
ล่วงมันเด็ก โอ้ยจะตายไม่มีเกาะเลยเดี๋ยวก่อนนะ
Iya dengan dok nih, weh. Woi, main kok ngendok.
สวยพี่ไหม
Bang, woi bang, main ngendok dulu.
หน้าหน้า
เฮ้ยโดนหลังด้วย ตัวตัวอยู่ในนั้นน่ะในโรงรถ อ่า นี่มันตี้อะไรเนี่ยตี้เฟสหรือเปล่า นี่ก็เล่นจริงนี่ก็เล่นคนเดียวนะใน เอ็ม พี อ่ะที่ที่เก็บมาไม่ค่อยมีเพื่อนไม่ค่อยมีคน ไม่มีไม่มีเพื่อนไม่มีเพื่อนเล่นใน เอ็ม พี อ่ะตายเล่นคนเดียว เหงาหน่อยแต่ก็
มันไม่มีเพื่อนคุยไม่ใช่หรอ
แต่ก็ <laughs> คุยอะ
สโนว์บอร์ดพี่ โอ้ยไอ้เหี้ยโดน <laughs> โดนรั้ว
<laughs>
มาเปิดตำนานมาเปิดตำนานในคอฟเลย
หอดไม่หอด
น็อกหนึ่งพี่เอ้ยไม่ใช่ก่อแตกหนึ่ง
ตามอีก
เฮ้ยจะน็อกแล้ว ตาย ตรงเนี้ยตรงศพเนี่ยก็เก็บของเลย
โอ้ฟินิกซ์แหละดีดจัง
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลงไปเก็บเลย เป็นนิกเป็นนิกฟ้าเหรอ
ฟินิกซ์ผมอะพี่ฟินิกซ์ดำอะ
ออกเป็นนิกดำ
เนี่ย
เนี่ยมีตัวยิงกันอยู่ข้างหน้าเลยพี่ เมืองเนี้ย อ่ารถเจ็บ
ทางนี้ทางนี้
แบงค์อยู่ทางไหน
อุ้ยโดน ระเบิดได้ไงวะ ยิงเผื่อยิงเผื่อยิงเผื่อหน้ายิงเผื่อหน้า
พี่แบงค์ห่างหน่อย โดนอีกนะ โดนแต่ไม่แตกอะไรวะ เอ้า
มันมีตัวยิงอ่ะ อยู่ตรงนี้ตรงนี้ เล่นฟรีนะเดี๋ยวเล่นบนเขา
เกาะแตกพี่แบงค์ไอตัววิ่งขึ้นอ่ะ รถไม่ลงชนผมเมื่อกี้ พี่แบงค์เจอไหม
โนบอท แต่มันสโนว์บอร์ดไปทางเนี้ยนอกวงอ่ะ มันทะลุไปได้ไงวะ
เอ้ยรำคาญจรวดเว้ย ในเมืองมีแน่พี่ พี่แบงค์เล่นตรงไหน
ขับรถป่วนไงอ่ะเดี๋ยวหาตัวก่อน เจอตัวมั้ยล่ะ ขับรถมา
เอามันลงมันลง
เรียบร้อย
คิวบัฟฟี่
อ่าเดี๋ยวทอยไม่อยู่เนี่ยเอาแทนแล้ว
อืมสลับกันไป กี่ตัวพี่แบงค์ ขับผ่านสามสี่ครั้งก็น่าจะหมดตีนะ
<laughs>
เอ้าไปได้ไงวะ
ที่แอบมันเยอะอยู่ เอ๊ะ เหลือสองตัวนะเหลือสองตัว
มาดิสัตว์ไม่เท่าไรหรอกพวกมึงอ่ะ เฮ้ยพี่แบงค์ผมโดนสไนจากตรงไหนวะ เอ่ออยู่ฝั่งที่เบอร์สามสไน
ก็โดนไหน
โอ้บังพลาด ถูกรับแล้วเนี่ย
พี่ใหม่ว่ะพี่ใหม่รถหกเลยว่ะ พี่ใหม่ สองตัวสี่ตัวเลยตรงนี้ โผล่มาตรงนี้เลยอะ
สามสิบวิพี่แบงค์ ทันปะ
มันรู้ได้ไงว่าอยู่นี่ปะ
ตัวเลย
สี่ตัวเลย
ต้องยังโดน
โดนเกาะแตกพี่
มาฟัง
เป็นคือโดนเปิดโดนแล้วผมถือบ้องอยู่เนี่ย
มันเล่นเสียงเหมือนมันเล่นนั่นนั่นด้วยนะระวังนะสไตรเกอร์
แอร์สไตล์เลยพี่
ลูกซองสไตรเกอร์
อุ้ยเฮ็ดเท่ปลาดักโคตรแม่น
พี่แบงค์ผมปะ
โอ้ยเบนซ์
มันเล่นลูกซองสไตรเกอร์นะระวังด้วย
ว่าแม่งปลาโคตรแม่น ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
หัวแตกอุ้ยเกาะแตกพี่แบงค์ โอ้ยเฮียโดน เอาน็อกนั่นเหรอ
มอบเขาเรียกมอบอ่ะ <laughs> อืมมอบ
ตั้งให้
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together.